กล้อง IP
เพื่อน
เอาหลุดครับ เดอะบอยไปแล้วเดอะบอยไปแล้วเดอะบอยหลุดแล้วเดอะบอยหลุดแล้วโอกาสของกู เอาไอ้สัตว์ เอา
<laughs>
เดี๋ยว
ลูกสูบลูกสูบ ส่งคืนส่งคืน สูดโอ้โหโล่ง
ฮะโอ้ยสัตว์
ๆโล่งๆเลย
อยู่รีสอร์ท
กล้องได้ด้วยเหรอ
มีรับติดกล้องนะ
อ๋อกล้องวงจรปิดเหรอ มันมีอยู่แต่มันเป็นแบบต่อกับโทรศัพท์อ่ะ
กล้อง IP เปล่า
ไม่รู้ ต้องสั่งเอาจาก TikTok
อ๋อ น่าจะ กล้องอันนั้น กล้อง IP นั่นแหละที่ว่าเชื่อมกับโทรศัพท์เชื่อม Wi-Fi
ใช่ใช่ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยนี่เป็นไง
กล้อง IP กล้อง IP
เพื่อน
เอาหลุดครับ เดอะบอยไปแล้วเดอะบอยไปแล้วเดอะบอยหลุดแล้วเดอะบอยหลุดแล้วโอกาสของกู เอาไอ้สัตว์ เอา
<laughs>
เดี๋ยว
ลูกสูบลูกสูบ ส่งคืนส่งคืน สูดโอ้โหโล่ง
ฮะโอ้ยสัตว์
ๆโล่งๆเลย ยังเอ้ยฮาแลนด์ มันไม่ได้โดดเลยนะมึงเมื่อกี้
มันสูงไง
แม่งโคตรสูงอะ
โคตรดีอ่ะ จะเอาสลาตันมาอยู่
แต่มันไม่เร็ว
เอาล้ำหน้าครับ
ก็เสีย มันเร็วอยู่แต่มันออกตัวช้ามันไม่ใช่ปีใหม่ๆปีกต้นไม่ดีวะ เฮ้ย
เอา
ไปแล้ว
อุ้ยฟาวจานเอายังได้อยู่เดอะบอยมาแล้วเดอะบอยมา
อู้ หัวแตกมั้ง
อุ้ย
อู้เหี้ยเข้าทีละแปด
เฮียเขาทีละแผล
ทีก็ได้
อุ้ย
เอาไปสัตว์เลยชิบหายแล้ว
โล่งเลย
ยิงอย่างเดียวเลย
ไม่ได้ดอกไม่ได้ดอกไม่ได้ดอกเชื่อ
ชิบหาย
ชน เปิดไปก่อนไป
อู้
เอ้ยสวย
เฮ้ยไอ้เชี่ย
ได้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 
เอา
ไปหลุดแล้วหลุดแล้ว เวกแฮมอ๋อไอฮาแลนด์กู
เอา
รอแล้ว
ไป
อุ้ยไม่ถึง
เอาเหี้ยส่งตัว เดอะบอยจังหวะนี้
ชาร์จ
ไกสอน
เรียบร้อยครับ3 3 3 3 เป็นไดเป็นไดสวัสดีครับผมสวัสดีคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับ เอาวะ1-0มาแล้ว
เจอ power shot ไป The Boy แม่งยิงโคตรแรงเลยเท้าควายบ่
เอาหาแลนกูรอแล้ว
อุ้ยเชี่ยล้ำหรือเปล่า
หาแลนกูรอ ไม่ล้ำเอ้ยเอาโหจาน
ล้ำ
ไม่สูงตัวกูสูงเฉยๆรอละรอยิงเดียวอะจังหวะนี้
เฮ้ย
เอาได้แล้วครับ
เอาสวยเฮ้ยมาเล่น
เอาหลุดแล้วไม่ล้ำด้วยเอา
ไม่ทันเอาได้
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ย
โอ้โห ส่งอ้อมโลกเลยมั้งนั่น มันส่งไม่ดีไงมันกองหน้ามันไม่ใช่กองกลาง เฮ้ย
เอาเฮ้ยไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุดสวย
เฮ้ยอุ้ย ได้เลย
ไปแล้วครับเฮ้ยโหอะไรวะ
ปัน เอาเอาเอาอะไร
เอา
ร่างกายกูเป็นอะไรเนี่ย
<laughs>
เดี๋ยว
หาแลนกูวิ่งรอแล้ว
ไป
อุ้ย
อื้อหือ ไม่ได้หรอก เราต้อง เอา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  เอา
เอาได้อยู่
อะไร อยากได้อยากได้ หาเล่นหลอกมาหนึ่งทีหลอกมาหนึ่งที
ยิงเรียบร้อยเอาเป็นไงล่ะครับ2-0ครับ คือแบบผมทำแอสซิสต์ไงทุกคน
ก็เล่นกันอยู่สองคนเนี่ยไอ้เหี้ย
<laughs>
Nope.
เอาสวยครับฮาแลนด์ไปแล้วครับฮาแลนด์วิ่งครับ
มาก
ฮาแลนด์ <laughs> ส่งไม่ทันตัวที กด speed ไงเมื่อกี้
อะ
speed แรงเกิน โมซาร่าอะไร
ซาร่าเหรอ อะไร ซาร่าเหรอ
เอาฮาแลนด์กูวิ่งรอแล้ว
แบกสองไอ้เชี่ย
อู้ แม่งแข็งว่ะ
สีจับ
ลุยวิตองเป็นไหนเป็นไหนไปก่อนครับฮาแลนด์ ฮาแลนด์ เฮ้ยเหี้ยเบาเกิน
เชี่ยเปลี่ยนไม่ได้ เอาได้ปลาเว้ย
เอาดี
ใกล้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  เอาเพื่อนใกล้ใกล้
อุ้ยโทษที หาช่องว่ะ
เดี๋ยว
มัวแต่หาช่อง เอาด
เอาสวีย
อุ้ย <coughs> เอาสวย
เอาสวย
เอา <laughs> ส่งให้ใครวะ
เอา เอาแต่ต้อมแอดซิดสวยซะแล้ว
จับ
อ่า
ล้ำหน้าครับฮัลโหลจานโห โห โห เอา
เฮ้ย แหลกแหลก
มา
หยอก เดี๋ยวก็ถ่วงเวลาเหรอเนี่ย Nope.
<laughs>
บนมีบนมี บนมี เฮ้ยเฮ้ย
ได้อยู่ได้อยู่ไม่ฟาวไม่ฟาว
เฮ้ย
เอา
ลูกได้เปรียบเนี่ยเมื่อกี้ เฮ้ยคืนมาได้คืนได้เพื่อน
<laughs>
เฮ้ยได้
ไม่ได้หาเล่นรอแล้ว
ล็อก โอ้โหไปคนเดียวเลยจังวะ
สักลูกสักลูก เอาได้อยู่
เฮ้ยได้อยู่ได้
เอ้ย
ไป
เอาไอ้สัตว์เอ้ยมือลั่น
เอา
หาเล่นขอสักลูกดิไอ้ต้อมขอสักลูกดิ
เล่น เฮ้ยเดี๋ยวกู assist ให้
ว้าว โอ้เดี๋ยวโกโจต้า เอา
เฮ้ยได้หรอก
เอาไม่ถึงครับไม่ถึง ไม่ถึง
เดี๋ยวกู assist ให้มา
กลับไปก่อน
ขึ้นมาไปวิ่งเลยวิ่งเลย
วิ่งแล้ววิ่งแล้วโอ้ยเชี่ยมึงสองตัวไอ้สัส
เอาเฮ้ยมันหลอนมา
เอาสงสัยเริ่ม
แล้ว
ร้อนละเริ่มร้อน
หาเล่น บอลก่อน
อุ้ย
ไอ้เหี้ยไม่ทันนี่
ไม่ถึงไม่ถึง
กูดักอยู่ กูดักอยู่
ดักทางนี้อยู่ดักทางนี้อยู่
กูดักอยู่
เฮ้ย
เฮ้ย
หลุดว่ะ
ล้ำล้ำ ล้ำล้ำ
<coughs> อ้าวเรียบร้อยวาย วาย วาย ก็เหมือนไทยอะแหละแม่งยิงทีไรล้ำทุกรถ <laughs> ติดอยู่ติดอยู่ตามติดอยู่ตามติดอยู่อ้าวสวย
เฮ้ย เอ้าหาเล่น
<laughs>
ไม่ได้นะ
เอาสวยหาเล่นกูวิ่ง
ไป เข้าบอลไม่ขาดว่ะ
เอาสวย
เข้าขาดเลย ขาดเลย ไป
อุ้ย
เอาเหี้ยส่งเกินโทษ
เฮ้ยได้อยู่
เฮ้ยได้อยู่
เอ้ยชุบ มันโดนบอลอีก
หาเล่น ไป ใจสวย โอ้โห
แม่งมันทำไมกองหลังมันแข็งแท้วะ
เหี้ยแต่ สเตตเยอะ ปานใดหรือเปล่า
มือโกกูออกอุ้ยเฮ้ย
อยู่
เฮ้ย ล้ำหน้าไป
ดักไม่ ไม่ล้ำไม่ Nope. เดี๋ยวไปเอง ไปเอง ไปเอง ไปเอง
รอแล้ว
ล็อก
รอแล้ว
ล็อก ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
อยู่นี่อยู่นี่
เปิด
Nope.
เชี่ยถึง เอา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  แตะข้ามมาสวย
เฮ้ยเอาดีสวย
เฮ้ยไปรอโมงเลย
ฮาแลนด์ฮาแลนด์ฮาแลนด์
รอโมงเลยเพื่อน
โอ้
อื้อหือไม่ถึง ไม่มันสวนว่ะ
ยสวนมา
เฮ้ยเหี้ยชิบหายแล้ว เฮ้ยเพื่อนมึงอย่าเปิดทางนู้นดิเพื่อน สวยทัน เพื่อนไป
ไปแล้วมาแล้ว
ไป
มาแล้ว
สวย
มาแล้ว Nope. เชีย ไม่มีมุมยิงเหรอเมื่อกี้อะแม่ง
เอาเฮ้ยยิงยิงยิง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยสวย เอาหมดเวลาก่อนนู้ไม่เป็นไรครับผม
เฮ้ย
สุดยอด
ว้าว
แต่ก็ยิงไปหลายลูกอยู่แต่มันก็ไม่เข้า
ยิงห้าเข้ากรอบสาม เฮ้ยโอกาสเป็นประตู40%เลย ส่งบอลสำเร็จเท่ามันเลยวะ82% ครองบอลเราครองเหนือกว่า51%
เอาดี โอเคครับ รับชมคลิปเสร็จแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ กดให้ด้วย กดให้ด้วย กดให้ด้วยโยโย